โอเค มาแล้วครับ 111 กรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัย มีตั๋วเตรียมตัวขึ้นนะครับ เดี๋ยวตกรถกันนะ เธอทิ้งฉันไปก็ไม่อยากเชื่อหรอกนะครับ โอเค มาแล้วฮะ พี่ใหญ่ทางขบวนฮะ GA โอ้112วันนี้ก็ได้ GA 111วันนี้ก็ได้ GA อีก หมายเลขอะไรฮะ สงสัยงานว่างนะฮะเลยมาทำรถเร็ว GA 4542นะครับ
การที่สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสง
มีตั๋วเชิญขึ้นนะครับ
ที่สถานีขบวนของเราสถานีชุมแสงโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนให้ถูกต้องด้วยครับ
กรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัยนะครับ
จากกรณีที่ชานชาลาที่หนึ่งในร้อยเดินเที่ยวครึ่งที่111 รับส่งผู้โดยสาร
ตอนหนึ่งนะครับเลขหนึ่งสามตัว
จากกรุงเทพอภิวัฒน์ไปสถานีเด่นชัย มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านนำขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยครับ
มีตั๋วเชิญขึ้นได้เลยนะครับทุกคน เดี๋ยวตกรถกันนะครับ
ต่อกับสถานีชุมแสงเป็นระยะจากจุดส่งผู้โดยสาร สถานีบางมูลนาก สะพานหิน หัวดง
ตำรวจบนรถไฟก็มีนะครับใช่ว่าจะไม่มี
และสถานีต่อไปเป็นลำดับ
นะครับบนรถไฟก็ต้องมีตำรวจคอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนด้วย นะครับโอเคธงเขียวได้เวลาออก ก็รถจะไปจอดทิ้งที่สถานี บางมูลนาก ตะพานหินหัวดงวังกดพิจิตร ปางกระทุ่มพิษณุโลกนะครับ พรหมพิรามหนองตงพิชัย ชุมทางบ้านดาราท่าสักตรอนอุตรดิตถ์ศิลาอาดบ้านด่าน ปางต้นพึ่งห้วยไร่ และจะไปสิ้นสุดที่เด่นชัยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมบอกนะว่ารถล่าช้ากี่นาที นะครับ พี่ใหญ่ทางขบวนห้าวันนี้สุดยอด พ่วง6คันนะครับ พ่วงท้ายรถนอนชั้น2พัดลมของพนักงานนะครับ นี่ฮะโอ้ย นี่ฮะ รถนอนชั้น2ก็เอาสามารถมาทำเป็นรถของพนักงานได้นะฮะนะได้เหมือนกัน นะครับเอาไปทำเป็นรถนอนขบวนด่วนพิเศษยังได้เลยนะครับโอเคไปอย่างสวยงาม111